สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พาทุกคนมาทำบัวลอยแก้วนะจ๊ะ โดยเราใช้แป้งมันสำปะหลังกับสีผสมอาหารนะจ๊ะทุกคน ในการปั้นแป้ง แต่เอามาต้มจ้ะ ต้มให้มันสุกมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ สีผสมอาหารเราก็เลือกสีที่แบบชอบตามใจได้เลยเนาะ ซื้อมาแล้วจะใส่สีอะไรก็ได้แล้วแต่เรา ก็หยอดใส่แป้งแล้วก็ปั้นๆแล้วก็เอาไปตัด ตัดเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ แล้วก็นำมาต้มจ้ะ แป้งมันสำปะหลังนะจ๊ะ ถึงจะอร่อยเหนียวหนึบ แป้งอื่นไม่ได้จ้ะ มันไม่เหนียวไม่หนึบเหมือนแป้งมันสำปะหลัง ต้มพอประมาณจนแป้งเราสุกลอยขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะเอาไปน็อกกับน้ำเย็นต่อนะจ๊ะทุกคน พอน็อกเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่น้ำกะทิ เรายังไม่ได้เตรียมน้ำกะทิ ตอนนี้รอให้แป้งสุกดีก่อนให้หมดก่อนนะจ๊ะ เราก็จะพาไปน็อกน้ำแข็งเลย น้ำเย็นเลย สีสันสวยมากจ้า วันนี้ก็ใส่หลายสีเนาะ ทำหลายสี มาถึงขั้นตอนการเอาแป้งมาน็อกในน้ำเย็นนะจ๊ะทุกคน นี่คือน้ำเย็นของเรา เพิ่งใส่น้ำแข็งลงไป แล้วก็ใส่น้ำบัวลอยที่ต้มให้มันสุกให้มันใสนะจ๊ะ เป็นบัวลอยแก้ว มันก็เลยใส่แบบนี้ ก็เลยเรียกว่าบัวลอยแก้ว สีสันสวยงามมาก แล้วก็จะไปต้มกับน้ำกะทิก็เสร็จแล้ว เป็นอันตักเสิร์ฟได้เลย ตักเสิร์ฟตักกินได้เลยจ้า ต้องรอต้มน้ำกะทิก่อน เราก็ยังตักไม่หมดเนาะ ยังเหลืออีกนะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำกะทิกันเลย ขั้นตอนต่อไป ต่อมาเรามาทำขั้นตอนการต้มน้ำกะทิกันจ้า เปิดไฟอ่อนจ้า ใส่น้ำกะทิเข้าไปเลย เราใช้กะทิกล่องนะจ้า ห้าร้อยมิลลิลิตร ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็จะเติมน้ำเปล่า เติมน้ำหางกะทิลงไป พอประมาณเติมหางกะทิลงไปจ้า ลืมไปว่าเรามี กะทิขวดอยู่ พอประมาณแล้วก็ ใส่เกลือนะจ๊ะหนึ่งช้อนชา ต้มให้น้ำแบบเดือดนิดๆเนาะ ก็จะเทอันนั้นราดลงไปได้ เกลือหนึ่งช้อนชาจ้าใส่เข้าไปเลย ตาลทราย น้ำตาลทรายก็ประมาณ สองร้อยนะจ๊ะสองร้อย สองร้อยกรัม ถ้ายังไม่หวานหรือยัง ไม่พอใจในรสชาติก็ค่อยเพิ่มอีกเนาะ เสร็จแล้วก็มาคน คนแล้วเราชิมรสชาติ พอชิมรสชาติแล้วเราจะเท เอแป้งบัวลอยแก้วเราเข้าไปนะ มันก็จะเข้ากันอร่อยมากหวานมันพอดี ใช้ไฟอ่อนนะจ๊ะในการกวนเพื่อให้น้ำกะทิเราไม่ ไม่แตกมันนะ กลัวมันแตกมันแล้วมันจะไม่อร่อย ถ้าหวานมากเราก็จะเติมหางกะทิไปอีกนะ ถ้ามันมันมากเกินไป น้ำตาลก็ละลายหมดแล้ว ขออนุญาตชิมน้ำกะทิกันจ้า หวานพอดีจ้ะ เติมหางกะทิไปอีก โอเค ไม่หวานมาก โอเคจ้าพอดีไม่หวานมากเกินไป เราก็จะใส่บัวลอยเข้าไปนะจ๊ะทุกคน เป็นอันเสร็จจ้า ต้องรอให้น้ำมันเดือด เอ้ย น้ำมันสุก มันร้อนกว่านี้นะ ไม่งั้น น้ำกะทิของเราจะอยู่ได้ไม่นานนะจะบูดง่าย ต้องรอให้มันร้อน ถึงจะพอถึงจะปิดไฟได้ นี่จ้า บัวลอยแก้วของเราแป้งสวยไหม เทได้เลย เราก็ต้องใส่ให้หมดจ้า หมดแล้วทุกคนแป้งของเรา น้ำจะล้นไหมเนี่ย โอ้ยทำไปทำมาเยอะมาก เราคิดว่าจะ คิดว่ามันจะน้อยอ่ะ มันไม่ได้น้อยเลย มันเต็มหม้อเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า บัวลอยแก้วของเรา เสร็จเรียบร้อย รอเหลือให้น้ำแบบกะทิมันเดือด มันร้อนเพื่อให้กะทิเราได้คงอยู่นานไม่บูดง่ายนะจ๊ะ ถึงเราจะเอาลงได้ ถึงจะปิดไฟได้ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ทั้งเพื่อนใน YouTube แล้วก็ Facebook จ้ะ ให้ความรู้ในการทำอาหารอร่อยๆ และให้ความรู้ในกับการเป็นครีเอเตอร์ไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook จ้า ขอตัวลาก่อน มาจ้าเพื่อนๆ กินบัวลอยกันเนาะ เพิ่งต้มเสร็จเลยเมื่อกี้ เป็นบัวลอยแก้วนะจ๊ะนี่ หลากหลายสีเลยนะ เราปั้นหลายสีมากวันนี้ ใช้แป้งมันสำปะหลังนะจ๊ะ ทำให้เหนียวหนึบเลย น้ำกะทิก็เยอะ ต้มหม้อใหญ่ โอ้หม้อกลาง กินได้หลายวันอยู่นะ ถ้าไม่ได้กินหมดวันเดียวนะจ๊ะทุกคน แช่ในตู้เย็นกินได้หลายวันเลย เป็นอาทิตย์เลยอะ อร่อยนะชิมแล้วเมื่อกี้ น้ำกะทิเราก็มันหวานปานกลางนะ ไม่ได้ทำหวานแบบโดดๆหวานมากเกินไป รอให้น้ำกะทิได้เดือดก่อนเพื่อจะคงความอร่อยไว้นานนะ ถ้ากะทิไม่ร้อนเนี่ยไม่เดือดไม่ไม่เออไม่ร้อน ก็จะทำให้บูดง่ายจ้าทุกคน กะทิเราแบบผ่านความ